ผลงานเพลงนี้ โอ้โห
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรก่อน
โอ้ย
เออ
ไม่ใช่เพลงเนี้ยจะบอกว่าเนี่ยคือศิลปิน
ครับ
แล้วโปรดิวเซอร์ที่ทำเพลงนี้คือสวยมาก
ครับผม คือใครบอกได้ไหมครับคือใครเอ่ย
เขาชื่อว่าคะแนน นัจนันท์ค่ะ เดี๋ยวฝากผลงานเพลงนี้นะคะหนึ่งผลงานเพลงช้านะคะชื่อผลงานเพลงว่าเสนอหน้ามาเจ็บนะคะ
เสนอหน้ามาเต็มมาส่งทางน้องเหตุของจองยืนส่องเบิ่งเจ้าป้อนไข่เมื่อจกถุงเหตุยาโศกแก้ ยกเหล่าขาวเส้นข้าเจ้ามาเสียงหมอสูตรเอิ้นขวัญใส่บักกะโลข้าเจ้าโหมาเด้อขวัญมา อายยืนหน้าลาห้องไว้พอน้องลาจากใจ บักเคขาว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขอจบการเสนอหน้า ว่ามาเด้อขวัญ เอ๋ย